สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลินนะครับผม ตอนนี้กำลังเรียนไปในสักพักนะครับผมพายุเข้าพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับพายุเข้านะครับ จะได้เล่นต่อบ่พี่น้องป๊าดบังพายุเข้าครับ คุณครับพี่น้อง
ได้ต่อวันครู
สวัสดีครับซุปเปอร์เน่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝนตกหนักมากนะครับ
มื่อนี้พาลูกชายมาก เสียออกมาเข้ารายการครับมื่อนี้ครับ
สุดยอดแล้วนะเสียออก ไหน
ไปมื่อนี้มาได้รับพยานลำพูนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สัมผัสเลยสัมผัสเลย
สวัสดีครับพระเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจะได้ฝนคือตกแห้งเหรอ
อากาศดีครับ
ฮะ
อากาศดี
อากาศดีโอ้ฮัจะได้เล่นบ่นี่
ครับ เอ็นครับ
เล่นแม่นบ่ โอ้มื้อนี้ได้เล่นนิดเดียว อืม
ครับ
ว่าพ่อว่า
<laughs> รอขนาดเนาะครับเนาะรอเนาะ
ครับครับ
ปวดฟาดพระเอกหน่อยครับ
เดี๋ยวดูกินกันกินกันกินกัน
สุดยอดอีหลี ครับ รอ เหมาะสมกับตำแหน่งนี่พระเอก โอ้มื้อนี้ฝนตกแห้งครับผม โอ้สุดยอดอีหลีรอแห้งรอแห้ง ครับ ล่ำให้ฟังในอยจักก่อน
ครับ
ล่ำน้อยหนึ่งล่ำน้อยหนึ่ง
เรื่องมันครับ
เริ่มแล้วโอ้ยเป็นไร
ครับ แตกตัว
แตกดู
ไหน
ส่งแตกดู
โอ้ยบ่เป็นหยังลูกใช่เลย
โอ้ส่งแตกดู บ่คือดอกมื้อนี้ สภาพดินฟ้าอากาศ ใช่ไหมคุณแม่ปุ๊กลุก
อะไรวะ
สภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยเลย
ถ้าท่านผู้ชมที่เคารพรักครับช่วงนี้รำไม่ได้เลยนะครับ
เดี๋ยว บ่ได้เป็นแม่ซ้ำ
ข้างมันมีคือเป็นเหลี่ยมๆ
ฮะ
ข้างมันเป็นเหลี่ยมๆโอ้ยฝนตกฝนตก
เออ เบิ่งบรรยากาศครับ อินดี้สมายนะครับผม ปาอำนาจนะครับปาอำนาจนะครับ สุดยอดนะครับ คือบอคือบอ คือบอ
ไม่ได้แล้วครับน่าจะไม่รอดแล้ว
มันลมมันลม ฝนตกแห้งครับ ครับพี่น้อง ลมนะครับลมแรงครับสวัสดีครับพี่ช้าง
ครับ
กลับมาทำไมอ่ะ
เก็บ
<laughs>
เพลงอันนั้นเพลง
เพลง
ครับ
โอ้ตกแรงมากนะครับตกแรงมากทั้งลม
ฝนตกแรงมากครับผม
เก็บแล้วเหรอนี่
เก็บสายที่ยังส่วนที่ไม่ได้ใช้ไว้ครับ
อ๋อระวังระวังน้ำเข้า
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเข้าแล้วมันจะลำบาก
ครับผมพี่น้องครับฝนตกแห้งครับ
ทำเอง
เก็บไง
ฮะ
นั่งเอง เล่นเอง
เก็บเอง
น้องก็ต้องเก็บเอง
สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับคุณปอ ไม่สบายดีขึ้นแล้วเนาะ ขอให้หายเร็วๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขนาดเจ้าใส่น้ำเกลืออยู่เจ้าก็ยังมาเนาะเจ้าคือบ่นอนพักผ่อน นี่ครับพี่น้องบ่แม่นเว้าเป็นเดะครับ ยังใส่น้ำเกลืออยู่ก็ยังมาครับ
ยังใส่เข็ม เข็มคาอยู่เลย
เออเจ้าคือบ่พักผ่อน
มาช่วยงานก่อน มันค่อยยังชั่วแล้ว ก็เลยมา
ถ้าสมมุติว่าเรานอนหลายมันแฮ่งสิมันสิจมเดะ
แม่น
อืม
อยู่โรงบาลก็ต้องลุกย่าง
อืมแต่ว่าอั่นอยู่โรงบาลมันโอ้ข้อยปวดหัว
อีหลี
มันอั่น
หลาย ๆ อย่างหนูก็เลยบ่อยากอยู่
สภาพ หนึ่งโอ้
ศูนย์รวมคนป่วยเอาไว้ซะไปศูนย์รวมเชื้อโรค
เออ
เอาตรง
แม่น
ๆ นั่นล่ะ ปอก็เลยบ่อยากอยู่ ปอก็เลยอยากรับยาข้างนอกเอาดีกว่า
และอีกอย่างนะห้ามคนเข้าเยี่ยม
อาแล้วช่วงนี้โควิดด้วย
ห้ามนู่นห้ามนี่ ใช่ มาพักฟื้นข้างนอกดีแล้วอ้าว
ใช่ก็เลยมาพักฟื้นที่บ้านเนาะ
อืมขอให้ หายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ปอไม่สบายก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้องๆข้างหลัง โอ้ตกแรงหลายครับพี่น้องพู้น โอ้ย โอ้ เปียกหมดเลยนะครับ โอ้พี่น้อง เอ้า เบิ่งวันที่30คือเก่าล่ะ นะครับ ตกแรงมาก ตกแรงมากเลยครับ พายุถล่มนะครับวันนี้ พายุถล่มพายุถล่ม บ่คือแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ บอสก็นั่งอยู่ครับยังตกแรงอยู่ครับ ตกแรงครับ ร อย่างไปย่างมาก็พ้อพระเอกนี่แหล้วบ่ได้ไปไสฝนตก มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่มื้ออื่น
บ่ครับ
บ่ ซ้อมบทไว้เด้อบทร้ายๆน่ะซ้อมไว้เด้อ เดินสายนี่ไปนำแม่นบ่นี่ เดินสายนี่ไปนำแม่นบ่
ครับ
บ่ ไหวบ่
ไปครับ
สอดแจ้งซุมื้อเดะ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ตกแรงมากนะครับ พายุเข้านะครับ พายุเข้า โอ้รถไฟสิบ่ลมติดลมมานะ ฝนตกแรงครับโอ้เป็นไต่อึ่งบ่มื้อแลง นี่ครับพี่น้อง อู้รถข้อยสิออกได้บ่ล่ะ ได้อยู่ดอกเนาะ ฝนตกแรงมากเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศ ฝนเนาะ พายุเข้านะครับผม วันนี้สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับ สถานการณ์บ่เอื้ออำนวยครับ เอา พ้อกันเด้อพี่น้องวันที่ 30 กับวันที่ 1 นะครับผม ในช่องปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับผม ตอนนี้อาจสิ ฝนก็ตกแรงนะครับ
โซ่ดิ มันรู้ยังไงมันตก
เจ้าภาพครับสร้างเรื่องกันบ่ครับ
อุปกรณ์ไฟป่า บอ มันฟัง
ยังไม่เลิกอีกเหรอ เอาดีๆจริง
เก็บเหรอ เลิกแล้วเปล่า แล้วแกจะยืนทำไม
แล้วผมยืนทำอะไรฮะมีอะไรฮะ
<laughs>
อะไรมีอะไร
เดี๋ยว
ป๋าฮะทำไม
ก็ทุบด้วยอ่ะสันแข้งเลยอ่ะ
โถ่เอ้ย
ว่าเนี่ยใจเว้ย
มีอะไร
อ๋อเหรอ แม็กกี้รู้หรือเปล่าว่าฝนตกน่ะ <laughs>
นี่อะไรล่ะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม ฝนตกแรงครับวันนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แบมือไปในแก้วมณีโชคนะครับผม นอนหลับฝันดีนะพี่น้องนะครับ นอนหลับฝันดีครับ ช้างกี่ทุ่มแล้วนี่ อู้ ดึกแล้ว
เอาตัวล่ำเลียงให้พี่น้องเดี๋ยวมึงยังไงตัวเอาล่ำเลียงแล้วก็เริ่มเลย
เอา พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ครับผม โอ้ย
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม